เดี๋ยวเจ๊ลินด้วยนะลินด้วยเลยแล้วจะได้กินเลย
อืมลินลินเดี๋ยวจะลินให้สามแก้วนะคะ แล้วเราดื่มพร้อมกัน สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เห็นอะไรไปคะแวบๆใช่ไหมคะ รายการนี้ไม่เคยเลยที่จะถ่ายพิธีกรก่อนนะคะ แต่จะถ่ายกับบางอย่างก่อนแล้วก็ถ่ายพิธีกรนะคะ ก็อย่างที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะคะ นี่ค่ะอยู่ตรงหน้าดิฉันนะคะก็คือเขาเรียกว่าชาสมุนไพรค่ะ ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นสมุนไพรอะไรนะคะ เดี๋ยวขออ่ามันเป็นดอกไม้นี่เองค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ
꽃집은 뭐야?
อ่าที่คุณป้าบอกเนี่ยนะคะ คือ บอกว่านี้เป็นชาดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ซื้อมาจากประเทศ Thai ด้วยค่ะนะคะ อาจจะเห็นว่าขายที่จตุจักรหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ดอกไม้แห้งที่เอาไว้ใส่ในตู้เสื้อผ้านะคะ แต่เป็นดอกไม้ที่เอาไว้ชงชาแบบนี้ค่ะ
어, 이런 데 남자들이 너무 많 아.
ตายแล้วปิดยังไงนี่
그쵸?
อ่าปิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะ
일본이 우리가 조명
อ่าชิมให้ชมแล้วกันนะคะ ชิมให้ชม
ชิมให้โชว์
ชิมค่ะ
ชิมให้ชมสิคะ
เออ
ถูกแล้วนะคะ อ่าน้องเด่นรับไปก่อนนะคะ น้องเด่น
진짜 잘 논다.
นี่นะคะ
속 들어야 돼.
ทีละนิดก่อนนะคะ สังเกตที่วางก่อนค่ะสังเกตที่วางก่อน
เด่นเด่น อ่ะที่วางอ่ะที่วางนะคะ
นะคะ ดูดีไหมคะ น่ารักสุดๆยังไม่เสร็จเลยจะชิมให้ชม
มุมนี้ค่ะ
เปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมกล้องนะคะนิดนึงนะคะ
อืม
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ
진짜 좋아한다.
ต้องมีกลิ่นเนี่ยเหมือนที่เวลาที่ดิฉันเปิดตู้เสื้อผ้าของคุณแม่นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ากลิ่นเนี่ยคล้ายๆกับดอกไม้ชนิดหนึ่งที่
스물여섯 살이
คุณแม่เนี่ยซ่อนเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวจะชิมรสชาติให้ชมนะคะ
아,
อร่อย มากเลย ชา เป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยแบบ
เดี๋ยวอีกชิมอีกสักครู่นะคะ
อีกสักครู่นึง
คือเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวค่ะก็คือร้อนใช่ไหมคะ ก็ลวกปากนิดนึงอ่ารสชาตินะคะก็ รู้สึกว่าเป็นชาที่ดีต่อสุขภาพอะค่ะ ก็ตามสุภาษิต Thai นะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ ก็ดีต่อสุขภาพนะคะ อร่อยมากๆอ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์คนที่ได้ชิมนิดนึงนะคะ น้องฝานรู้สึกยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมไปอ่ะได้ชิมไปนะคะ
อ่า ได้ รู้สึกว่าชานี้อร่อย มาก ๆ เลย ลองถามคนเกาหลีไหมคะว่า รสชาติของชาประเทศเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
나 뒤로 넘어가면 서 갑 자기
ไปค่ะ
ทางด้านนี้ค่ะ เฮ้ย
<laughs> ชาหมาเฉียวแล้ว
맛있어.
어서 오세요.
เขาบอกว่าอร่อยนะคะ
맛 없어 근데 써 이 거.
다섯 분이요?
เขาบอกว่าเปรี้ยวค่ะ
맛있는데요?
อ่ะเดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังนะคะ
น้องแวน น้องแวนเมื่อกี้เมื่อกี้น้องแวนบอกว่า อร่อยนะ
แต่ว่าคุณน้องแวนบอกว่าอร่อยนะ น้องแวนนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีรสนิยมนิดนึง
Speak in English.
อืม
เขาพูดได้แต่ภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าไปอยู่ที่นิวซีแลนด์มา ส่วนส่วนภาษา Thai เอ้ยภาษาเกาหลีเนี่ยพูดได้ไม่ได้เลยนะคะ
한국말로 하세요.
<laughs> ได้ค่ะได้นิดนึงได้นิดนึง
เข้าใจเข้าใจ
ส่วนภาษา Thai เนี่ยได้นิดหน่อยนะคะ태국말 조금 하세요
아, สวัสดีครับ 음, 뭐였더라?
인디티
인디티
디자이루자.
다이루짜.
ใช่ค่ะ ถ้าเขาไป Thai นะคะ รับรองว่าเขาแกงแวนได้แน่นอนถูกต้องค่ะ อ่ะกลับมาที่ชาเดิมนะคะ ชาสมุนไพรนะคะ
태국 수업했어? 응. 지금 이제 수업 계속 들어갈 거야.
รู้สึกว่า
그래서 학교에서 화요일, 목요일 은
เป็นอะไรที่ดีมากเลยอะค่ะ เพราะว่า
들어가서
หลังจาก
수업도
จริงๆ เป็นชาธรรมดาที่เมื่ออยู่ในแก้วในขวดโหลที่สวยงามเนี่ย มันทำให้ดูดีมีสถุนขึ้นมามาก ๆ เลยนะคะ
우선은
ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมชาแบบนี้ด้วยกันนะคะ
빼오는 게 괜 찮거든. 해야 될지 모르겠더 라고.
ที่เกาหลีนะคะ
사람이
ค่ะชวนค่ะ
ที่เกาหลีนะคะ สวัสดีค่ะ
เออ
나랑 좀 가깝다.